วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พี่วอกโสดมานานยังคะ
โสดมานานแล้วครับ นี่ตอนเลิกกับแฟนเก่านะแฟนเก่าพี่ยังบอกอยู่เลยว่าพี่เป็นผู้ชายที่ดีมากใครได้เป็นผัวนะเหมือนขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นเลย
แล้วเขาเลิกกับพี่วอกทำไมอะคะ
เขาบอกพี่ดีเกินไปพี่ควรจะต้องไปหาคนที่คู่ควรมากกว่านี้แล้ววันนี้พี่ก็เจอแล้วคนที่ใช่
ใครเหรอคะ
อยู่ตรงหน้าพี่นี่ไง
พี่วอกรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
อ้าว
พี่อู๊ดค่ะ
ครับ
ไปนั่งเป็นเพื่อนพี่วอกแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้สิครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีเลยครับเชิญนั่งนะครับ
น่ารักที่สุด ทีนี้พี่ต่อเชื่อหรือยังคะ ว่าสนุกเป็นคนเจ้าชู้
ก็ถ้าสนุกอยากให้พี่เชื่อแบบไหน พี่เชื่อแบบนั้นก็ได้
แล้วพี่ต่อคุยกับผู้หญิงมากสุดกี่คนเหรอคะ
เป็น10อยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห นี่เจ้าชู้กว่าสนุกอีกนะคะ
ไม่หรอก พี่ทำงานเป็นฝ่ายขายอ่ะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งพี่ออกไปเจอลูกค้าแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง ก็วันหนึ่งมันก็เป็น10ได้
แล้ว ผู้หญิงที่คุยเล่นๆล่ะคะ วันหนึ่งกี่คน
พี่ไม่ชอบคุยเล่น พี่ชอบคุยจริงจัง
พี่ต่อเป็นคนซีเรียสเหรอคะ
อันนี้ก็คงต้องลองคุยดูจะได้รู้ว่าพี่ซีเรียสหรือว่าไม่ซีเรียส
ก็คุยอยู่นี่ไงคะ
พี่น้องครับ ตกลงน้องเขาชอบใครกันแน่วะพี่น้องครับ
ชอบกูนี่แหละ กูมีเหตุผล support ด้วยกูจะบอกให้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่ต่อมันเป็นคนซีเรียสเว้ยน้องเขาไม่ชอบคนซีเรียสเขาชอบคนสนุกสนานแบบกูนี่เดี๋ยวค่อยดูนะพอกลับมานะกูจะจัดมุกสัก3ตับเอาให้ตับกระเพื่อมเลย
เหรอมึงก็ระวังนะครับพี่น้องครับเผื่อน้องเขาชอบน้องต่อน้ำตามึงจะกระเพื่อมแทนตับพี่น้องครับ
อย่ามาตบให้แก้มกระเพื่อมเลยปากดี
ทิ้งพี่วอกไว้นานแล้วอะค่ะ สนุกขอกลับไปหาพี่วอกก่อนนะคะ
เชิญครับ
ก็ต้องมาหากู
เชิญครับพี่น้องครับ
อ้าวแล้วพี่อูจะไปไหนล่ะคะ
ก็เดี๋ยวกลับไปนั่งที่โต๊ะครับพี่น้องครับ
ไม่ต้องไปแล้วค่ะ สนุกอยากนั่งตักพี่อู๊ด
ฮะ โอ้มึงก็กระตือรือร้นนะน้องเขาพูดเล่น
พี่วอกคะ สนุกพูดจริงค่ะ
ฮะ โอ้ย มาก อยากนั่งตักทำไมไม่นั่งตักพี่ไปนั่งตักพี่อุ้ยมันทำไมอ่ะ
สนุกไม่ชอบนั่งตักคนที่อยากให้นั่งหรอกค่ะ
เหรอ เอางี้งั้นพี่ไม่อยากให้น้องสนุกนั่งตักเลยไม่อยากเลย
พี่วอกคะสนุกชอบคนพูดตรงๆค่ะ
โอเค เอาตรงนะพี่โคตรชอบน้องเลยไปต่อที่อื่นกันไหมล่ะพี่นี่กัดมันพอดูเลยนะตอนเนี้ย
สนุกไม่ชอบคนหยาบคายค่ะ
เอาแบบไม่หยาบคายนะตรงๆนะคือพี่ไม่อยากให้หนูอะไปนั่งตักพี่อู๊ดอะเพราะพี่หวง
พี่วอคะสนุกบอกแล้วไงคะว่าสนุกเป็นคนเจ้าชู้ไม่ชอบคนขี้หวงค่ะ
โอเค โทษครับตามสบายเลย ปวดหัวนะคุณ
งั้นเดี๋ยวสนุกไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
จ้า ยังใช่อยู่นะ
ไอ้วอกไอ้วอกไอ้วอก กูจะบอกเลยให้ตัวน้องหอมหอมพี่น้องครับฟินมากเลยมึงคอยดูนะกูจะกลับไปเลิกกับเมียให้ดูพี่น้องครับ
ขอสักทีพอเลยพี่อู๊ดนี่มึงเลิกเป็นช้อยให้น้องเขาเลือกเลยแค่นี้กูปวดหัวจะแย่อยู่แล้วกูขอแล้วคนเนี้ย
พูดงี้ได้ไงพี่น้องทีน้องต่อขอมึงยังไม่ให้เลย
ก็น้องเขาเลือกกูแล้วกูเป็นคนที่ใช่เว้ย
พอพวกมึงนี่จะซีเรียสอะไรวะใจเย็นๆมึงไม่รู้เหรอว่าน้องเขากำลังแกล้งอยู่
อะไรอะไรมึงจะบอกว่าอะไรน้องเขาแกล้งกูสองคนแล้วเขาชอบมึงจริงเนี่ยเหรอพี่ต่อ
มึงดูไม่ออกจริงเหรอวะว่าเขากำลังปั่นหัวมึงสองคนอยู่เนี่ย
กูไม่ดูหรอกกูดูไม่ออกกูความรักทำให้กูตาบอดเว้ยกูบอกเลยนะงานนี้กูพร้อมตัดพี่ตัดน้องนะกูพูดจริงเรื่องหญิงสำคัญกว่านะเว้ย
เจ๊มิ้น แต่เจ๊มิ้นเห็นเขาทะเลาะกับคนที่คอนโดไปแล้วน้องเขาจะจำหน้าเจ๊มิ้นไม่ได้เหรอคะ
จำไม่ได้หรอกค่ะน้องพอใจเจ๊มองลงมาจากบนตึก
อ๋อ พวกเผือกระยะไกล
เผือกไกลไม่ได้เดี๋ยวโดนลูกหลง นี่เดี๋ยวพอเจ๊บอกให้ทุกคนออกไปข้างนอกอะทุกคนก็หยิบกระเป๋าของตัวเองออกไปให้หมดเลยนะเหลือไว้แต่กระเป๋าของเจ๊คนเดียว
แกกะว่าจะให้น้องเขาขโมยกระเป๋าแกเหรอ
เราเนี่ยนะ วันวันมัวแต่ออดอ้อนผัวเด็กไม่รู้จักศึกษากลเม็ดความชั่วบ้างเลยกระเป๋าเนี่ยมันใบขนาดเนี้ยจะขโมยแล้วถือออกไปได้ไงก็เห็นหมดดิ
เอาแล้วเจ๊จะให้น้องเขาขโมยโทรศัพท์ในกระเป๋าเหรอ
เรานี่ก็อีกคนหนึ่งนะวันวันมัวแต่เข้าวัดไม่ออกมาดูโลกบ้างเลยโทรศัพท์เนี่ยเครื่องมันใหญ่ มันซ่อนไม่ได้เขาจะขโมยทำไม
ทำไมจะซ่อนไม่ได้นี่ดูซ่อนอย่างนี้ก็ได้ปั๊บปั๊บเน็ตปุ๊บ
ชั่วไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
สรุปแล้วแกจะให้น้องเขาขโมยอะไรแกก็บอกมาสิ
ขโมยเงินจ้ะขโมยเงิน
ก็แค่นี้ลีลาอยู่ได้
เราก็ต้องฝึกลีลาไว้บ้างนะถ้าเราไม่มีลีลาเลยอ่ะเดี๋ยวผัวเด็กจะเบื่อ
พวกพี่มีงานให้โบแล้วเหรอคะ
อ๋อคืองี้จ้ะโบคือเจ๊มิ้นเนี่ยเขาอยากจะสัมภาษณ์ว่าเราอะทำอะไรได้บ้าง
ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
เจ๊ว่ารูปร่างหน้าตาอย่างน้องเนี่ยนะทำงานหนักไม่ได้หรอก เอางี้เดี๋ยวพวกเจ๊ออกไปคุยธุระกันก่อนแล้วเดี๋ยวเจ๊กลับมาสัมภาษณ์ต่อโอเคไหมไปพวกเรา มีธุระจะคุยไหมเหรอไป
ไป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 จ้ะไป
เร็วไป
แป๊บนึง
อ่ะน้อง
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมานั่งรอนี้นะเดี๋ยวเจ๊มาไป แล้วพอเจ๊เข้าไปนะแล้วเงินในกระเป๋าเจ๊หายนะแกก็จะได้หูตาสว่างว่าน้องเป็นโจรจริงๆ
เจ๊แต่ว่าเจ๊นัดน้องเขามาคุยเรื่องงานน้องเขาจะกล้าขโมยเงินเราเหรอคะ
น้องพอใจคะคนสันดานโจรนะคะพอมันมีช่องนิดเดียวมันอดไม่ได้จะขโมยค่ะ ไปกลับเข้าไปได้ละไป
เดี๋ยวสิเจ๊เพิ่งออกมาแป๊บเดียวน้องเขาจะขโมยทันเหรอ
คนที่มันมีสันดานเป็นโจรเนี่ยนะมีช่องโหว่นิดเดียวมันขโมยปุ๊บใช้เวลาไม่นานเชื่อเจ๊เอางี้เดี๋ยวเจ๊จะบอกว่าเจ๊ต้องหยิบเงินออกมาเพื่อที่จะฝากพี่หมอนซื้อของโอเคไหม
อีเจมินน่ะจะฝากซื้อของก็ไม่บอกตั้งแต่แรกปล่อยให้เดินกลับไปกลับมาอยู่ได้อะ
โอ้ยอย่าบ่นดินิสัยขี้บ่นมันนิสัยคนแก่ อะฝาก เฮ้ย เงินเจ๊หายไปไหน2,000เนี่ย
พี่โบ นี่แกเป็นขโมยจริงๆเหรอเนี่ย
เปล่านะคะไม่ได้ขโมยค่ะหนูไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะคะ
ถ้าหนูไม่ได้เอาไปเนี่ยเงินของเจ๊มันจะเดินออกมาจากกระเป๋าแล้วไปซ่อนเองได้เหรอ หลอกใครไม่หลอกหลอกเพื่อนสนิทสักกะลิลลี่คิดผิดแล้วน้อง
เอางี้พี่ต่อ ตกลงกันแบบแฟร์ๆลูกผู้ชายเลยนะให้น้องเขาเลือกถ้าน้องเขาเลือกใครอีกฝั่งหนึ่งห้ามงอแงนะเว้ย
ไม่ควรพูดพี่น้องครับมึงอะตัวงอแงกว่าเพื่อนเลย
วอกนี่ พี่จวบไม่ได้ดูถูกวอกนะ วอกคิดจริงๆเหรอว่าน้องเขาจะเลือกวอกอะ
ที่น้องส้มโอสวยจะตายยังเลือกมึงเป็นผัวได้เลยทำไมน้องสนุกเขาจะเลือกกูเป็นผัวก็ไม่ได้วะ
เอาอย่างนี้สมมุติว่าวอกเนี่ย เป็นน้องสนุกแล้วมาเจอผู้ชายสองคนพร้อมกันคือ น้องต่อกับน้องวอกเนี่ย แล้ววอกจะเลือกใครอ่ะ
เลือกกูนี่แหละ ทำไมเหรอผู้หญิงสวยต้องมีผัวหล่อหรือไงถ้างั้นผู้หญิงสวยต้องมีผัวหล่อทุกคนดิไม่จริงหรอกกูจะบอกให้กูเคยเจอคนนึงนะแก่ก็แก่อ้วนก็อ้วนหัวก็ล้านหูเมียสวยกับนางงาม
โอ้พอไม่ต้องไปเถียงกับมันหยุดต่อล้อต่อเถียงได้แล้วพี่น้องครับเพราะอาการมันตอนนี้ถ้าคนติดยานะมึงกำลังคุ้มคลั่งพี่น้องครับ
โอ้ปากดีถ้าน้องสนุกเขาเลือกมึงนี่มึงไม่เอากันเถอะ แจ๊บแจ๊บขอสักแจ๊บขอสักแจ๊บ
เป็นมึงเอาไหมล่ะ
จะเหลือแล้วกูก็แสดงตัวอยู่นี่ไง
ก็ใช่ไง
แฟร์นะเว้ยห้ามงอแงนะ
คุยอะไรกันอยู่คะใช่เรื่องของสนุกหรือเปล่า
โอ้เปล่าเลยครับพี่น้องครับ
พี่อู๊ดโกหก
ใช่ใช่มันโกหกมันตอแหลจริงๆเราคุยเรื่องน้องสนุกนี่แหละจ้ะ
พี่วอกจริงใจอ่ะน้อง
รักเลยปะล่ะ
เร็วไปค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันก่อนก็ได้เนาะ
เบื่อร้านนี้แล้วอะอยากไปต่อ
อุ้ยไปร้านไหนก็ได้พี่พร้อมจะไปกับน้องสนุกทุกที่เลย
ไปร้านไหนต่อดีคะพี่ต่อ
ไปกับพี่เหรอ
ใช่สิคะ
อ้าวแล้วพี่อ่ะตกลงพี่ยังเป็นคนที่ใช่อยู่หรือเปล่า
ใช่สิคะ แต่ไม่ใช่วันนี้ วันนี้สนุกขอดูพี่ต่อก่อนแล้วกัน ว่าจะใช้มากกว่าพี่วอกไหม
หมายควายว่ายังไง
ก็พี่วอกอะใช่ที่สุดแล้วสนุกเลยไม่ต้องเรียนรู้พี่วอกอีกไงคะ
กูใช่ที่สุดแล้ว ตกลงกูจะดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย
ดีใจสิคะงั้นสนุกขอไลน์ไว้หน่อย
เอางี้ไม่ต้องนี่ เอากุญแจห้องพี่ไปเลย ถ้าเกิดไปดูพี่ต่อแล้วเกิดไม่ใช่ขึ้นมาไปเจอพี่ที่ห้อง
โอ้เดี๋ยวใจเย็นก่อนมึงเล่นให้กุญแจห้องน้องเขาเลยเนี่ยแล้วมันจะกลับเข้าห้องยังไง
ไม่เป็นไรกูนอนรอหน้าห้องก็ได้ตอนนี้ไม่ใช่ห้องกูแล้วเป็นห้องของเรา
พี่วอกคะ เอาไป แต่ส่ง location มาแทนค่ะ
โอเคไลน์เนาะไลน์
ได้ค่ะ
วอกฟองฟอดวอกฟองฟอด
นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ไลน์มาหาพี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
แล้วไปดูถ้าเกิดว่าพี่ต่อไม่ใช่ขึ้นมาไปหาพี่ที่ห้องเลยนะ
โอเคค่ะ
งั้นพี่ว่าเราไปกันไหม เพราะถ้าเกิดพี่ใช่ขึ้นมาเนี่ย พี่ไม่อยากเห็นน้ำตา น้อง
โอเคค่ะงั้นเช็คบิลก่อนแล้วกันนะคะ
ไม่ต้อง พี่เลี้ยง
ขอบคุณค่ะพี่วอก
งั้นพี่ไปดีกว่าครับ
ค่ะ
เฮ้ยพี่ต่อมึงทำได้อย่างมากก็แค่ไปดูแหละว่าใช่หรือไม่ใช่สุดท้ายเดี๋ยวน้องเขาก็ไปหากูที่ห้องหรอกโว้ย
เดี๋ยวไอ้เกาหลี มึงจะรู้ได้ไงว่าน้องเขาน่ะจะไปหามึงที่ห้องจริงๆพี่น้องครับ
ชีวิตมันต้องอยู่ด้วยความหวังเว้ย ว่าแล้วครับกลับเลย ไปอาบน้ำแต่งตัวรอน้องสนุกดีกว่า
โอ้ยตายตายตาย เคยเห็นแต่ผู้หญิงสายแว้นผู้หญิงสายควันเพิ่งเจอนี่แหละผู้หญิงสายปั่น พี่วุฒิ มีอะไรหรือเปล่า
เปล่า